สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมีเรื่องเล่าจากโรงพยาบาลมาแชร์กัน เป็นเหตุการณ์ที่น่าประทับใจ และชวนขนหัวลุกไปพร้อมๆกัน เรื่องราวของเด็กน้อยสองคนที่นอนเตียงตรงข้ามกัน ในห้องผู้ป่วยเด็กทั้งคู่ต่างป่วยด้วยโรคประจำตัว และต้องพักรักษาตัวในโรงพยาบาลมาหลายเดือน พวกเขาสนิทสนมกันมาก คอยเป็นเพื่อนคุย เป็นเพื่อนเล่น และให้กำลังใจซึ่งกันและกันมาเสมอ แต่แล้ววันหนึ่ง เด็กคนหนึ่งก็จากไปด้วยโรคที่เป็นอยู่ ทิ้งให้เพื่อนตัวน้อยวัยแค่2 ขวบต้องอยู่เพียงลำพัง เตียงฝั่งตรงข้ามที่เคยมีเสียงหัวเราะกลับว่างเปล่า ในคืนหนึ่ง ขณะที่แพทย์สองท่านกำลังเจาะเลือดเด็กน้อยที่ยังอยู่ เขาเริ่มเรียกชื่อเพื่อนที่จากไปซ้ำไปซ้ำมา แม้หมอจะห้ามอย่างไรก็ไม่ฟัง ดวงตาของเขาจ้องไปยังที่เตียงว่างเปล่าฝั่งตรงข้าม พร้อมรอยยิ้มและพยักหน้าราวกับกำลังพูดคุยกับใครบางคน เหตุการณ์นี้ทำเอาคุณหมอและพยาบาลถึงกับขนลุก ต้องเดินออกไปทำใจกันเลยทีเดียว บางทีมิตรภาพระหว่างเด็กน้อยทั้งสอง อาจจะลึกซึ้งกันกว่าที่เราจะเข้าใจ ถ้าชอบเรื่องราวแนวนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องราวน่าประทับใจเรื่องต่อไป สวัสดีครับ